นี่ก็โกย ยังไม่ได้ตัดปีอยู่ครับ หญ้าปะลุดตดอยู่ มาพ้อหมากพริกครับ หมากพริกก็เก็บเล็กผสมน้อยครับ พอได้ตำได้จ้ำอยู่ เศรษฐกิจพอเพียงเฮา เป็นคาเฟ่เกษตรพอเพียงนะครับ ก็จะประมาณนี้ ปลูกผักสวนครัวแซม เป็นพืชผสมผสาน เฮาเยอะหยังกินหยังตามธรรมชาติ เฮาก็ปลูกเองครับ มิต้องไปง้อตลาดเนาะครับเนาะ อันนี้เฮาก็ได้เห็ด เห็ดก็รวบรวมเห็ดโป๊ะที่เก็บมาได้ก็จะเอาไปแกงครับ เมื่อเช้าเก็บไปแล้วชุดหนึ่ง คุณยายเก็บไปเฮอพี่น้องและ เพราะว่าเขามาหว่านปุ๋ยเฮอ เพิ่นก็เอาไปของฝากเฮอพี่น้องได้กิน พอดีเจ้าของก็กินดูแล้วก็เบ้อๆ กะ อันนี้พอดีผมมาตัดหญ้าเฮอหมู ก็เลยเห็น ก็เลยฮ้องคุณยายมาเก็บ ก็ได้มะนาว ได้หมากพริก แล้วก็ได้เห็ดโป๊ะ ต่อไปก็ทำความสะอาดต้นหญ้า หญ้าฮกครับ